ส่วนช่วงนี้ไปติดตามภารกิจนายกรัฐมนตรีที่เดินทางไปจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับและร่วมประชุมคณะกรรมการกรอเพื่อพิจารณายุทธศาสตร์ในพื้นที่ภาคกลางตอนกลางก่อนเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรในวันพรุ่งนี้คุณพิษณุแป้นวงรายงานสดจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับคุณพิษณุครับเชิญเลยครับ
ครับโดยที่ประชุมกรนะครับก็เตรียมพิจารณาข้อเสนอของภาคเอกชนเพื่อพัฒนาระบบขนส่งและจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีและบรรดารัฐมนตรีนะครับพบว่าหลายโครงการในพื้นที่นั้นมีความก้าวหน้าเป็นที่น่าพอใจในขณะเดียวกันโครงการไหนที่มีปัญหาก็เตรียมที่จะกลับไปแก้ไขครับ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลางนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างทยอยลงพื้นที่เพื่อติดตามความคืบหน้าและรับฟังปัญหาของประชาชนในกลุ่มจังหวัดโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเริ่มการลงพื้นที่ที่จังหวัดสระแก้วรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์เศรษฐกิจชายแดนจากผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้กำหนดเป็นเมืองการค้าชายแดนไทยกัมพูชาและศูนย์กลางโลจิสติกส์ก้าวเข้าสู่การเป็นประตูการค้าโลกนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปเยี่ยมโครงการพัฒนาโรงพยาบาลอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งโรงพยาบาลนั้นได้มีการดำเนินงานด้านสาธารณสุขแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกซึ่งจะมีการสนับสนุนให้เป็นศูนย์กลางแพทย์แผนไทยแห่งอาเซียนเนื่องจากมีความพร้อม หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานประกอบรถยนต์โตโยต้าที่นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลางสนับสนุนการผลิตบุคลากรสายอาชีวะเข้าสู่สายงานอุตสาหกรรมยานยนต์พร้อมทั้งผลักดันให้มีการสร้างเมืองแห่งการอนุรักษ์พลังงานนายกรัฐมนตรียังได้เยี่ยมชมโรงสีข้าวรัชมงคลตามแนวพระราชดำริซึ่งโรงสีดังกล่าวรับซื้อข้าวเปลือกจากเกษตรกรมาสีโดยไม่มุ่งหวังกำไรทางนี้นายกรัฐมนตรียังได้ปลูกข้าวแบบนาโยนในแปลงนาสาธิตด้วย จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาถึงสถาบันราชภัฏราชนครินทร์ก็ได้มีประชาชนมารอต้อนรับเป็นจำนวนมากโดยนายกรัฐมนตรีได้ลงรถและได้พบปะทักทายประชาชนที่มารอต้อนรับอย่างเป็นกันเองโดยเฉพาะการเดินชมซุ้มต่างๆของนักเรียนที่ได้มาจัดกิจกรรม Friend of ยิ่งลักษณ์ที่เป็นกิจกรรมก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการแสดงเอกลักษณ์ของประเทศต่างๆในกลุ่มสิบชาติอาเซียนที่มีทั้งการแต่งกายการขับร้องเพลงการแสดงศิลปวัฒนธรรมเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจอันดีระหว่างกันในฐานะพลเมืองอาเซียนซึ่งการที่นายกรัฐมนตรีให้ความสนใจชมการแสดงของนักเรียนทำให้นักเรียนที่ร่วมแสดงต่างรู้สึกประทับใจกับการเดินทางมาในครั้งนี้ของนายกรัฐมนตรี นายกิติรัตน์ นรนองรองนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ดูการพัฒนาประตูระบายน้ำระบบชลประทานการพัฒนาถนนและแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทราก่อนที่จะเสนอครม.ในเรื่องแผนพัฒนายุทธศาสตร์ของกลุ่มจังหวัด นายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติที่อำเภอบ้านโพโดยแสดงความพอใจการยกระดับจากกองทุนหมู่บ้านเป็นสถาบันการเงิน ส่วนการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในภูมิภาคหรือกรอภูมิภาคเตรียมพิจารณาแผนการลงทุนเพื่อพัฒนาตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษบ้านไร่จังหวัดสระแก้วการย้ายตลาดสะพานปลากรุงเทพบริเวณยานนาวาไปตั้งบริเวณปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการและการจัดตั้งสถาบันมะม่วงแห่งประเทศไทยขณะที่การพัฒนาระบบโครงข่ายคมนาคมเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยการขยายช่องจราจร เจ็ด เส้นทาง เช่น เส้นทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสี่ บางปะกงฉะเชิงเทราเพิ่มจาก หก ช่องทางเป็น แปด ช่องทางจราจร รวมถึงการสร้างถนนเชื่อมต่อรถไฟฟ้าโมโนเรลจากสถานีรถไฟฟ้าบางปูไปยังแอร์พอร์ตลิงก์สุวรรณภูมิ นอกจากนี้ยังจะเร่งรัดแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตอนบนช่วงปากน้ำบางปะกงการพัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยวขุนด่านแลนด์จังหวัดนครนายกการเร่งรัดพัฒนาพื้นที่อ่างเก็บน้ำทับลานจังหวัดปราจีนบุรีการพัฒนาด่านชายแดนโดยแยกการผ่านด่านของนักท่องเที่ยวออกจากด่านการค้าเพื่อให้เกิดความสะดวกและรองรับประชาคมอาเซียน คุณเกวรินทร์คุณชมนันท์ครับการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรในวันพรุ่งนี้จะเริ่มในเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับโดยช่วงเช้านายกรัฐมนตรีก็มีภารกิจจะไปนมัสการหลวงพ่อโสธรซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ครับ